สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำกระเป๋า วายูทรงถุงผ้านะคะ เป็นก้นยาวค่ะ ก้นยาว อันนี้เราจะมาทำก้นกระเป๋านะคะ ก้นกระเป๋า ทรงถุงผ้า ก้นกระเป๋านี้เราจะทำความกว้าง 5 นิ้วนะคะ ความกว้าง 5 นิ้วอย่างนี้นะคะ เนี่ยวัดเอาสายวัด เราจะทำความกว้าง 5 นิ้ว อันนี้เรามาขึ้นต้นโซ่ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้โซ่เราจะทำทั้งหมด 90 โซ่นะคะ ใบนี้ 90 โซ่ ความยาวของก้นกระเป๋าก็จะอยู่ที่ 15 นิ้ว ความกว้างก็จะอยู่ที่5 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราเริ่มแรกเราก็ทำโซ่นะคะ ถักโซ่อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถักโซ่ 90 โซ่นะคะ 90 โซ่ เสร็จแล้วเราจะมา ถักตัว X นะคะ เริ่มต้นถักตัว X อันนี้เริ่มต้นถักตัว X เราก็จะเอาไหมดามทั้งหมดนะคะ ไหมดามจะมีอยู่ 4 เส้นนะคะ และสีครีมนี่ก็จะเป็นสีของกระเป๋านะคะ สีของลายกระเป๋า แต่ไหมดามเราก็จะทำเอาสีที่มันคล้ายๆกันนะคะ เวลามันแลบออกมามันจะได้ดูไม่น่าเกลียดนะคะ บางครั้งมันอาจจะแลบออกมาบ้างเล็กน้อย ทีนี้ถ้าเราเอาโทนสีไหมดามคล้ายๆกันมันก็จะเก็บงานได้ดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆไหมดามสีอะไรก็ได้นะคะ แต่เราพยายามดึงให้ไหมดามมันสนิท อย่าให้มันโผล่ออกมา อันนี้เราจะ ถักตัว X นะคะ เราจะถักตัว X พันควักไปใน 90 โซ่นี้ให้เต็มนะคะ แถวแรกนะคะ ไหมดามวิธีวางไหมดามเราก็จะวางแบบนี้นะคะ พาดไหมดามไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงกลับ นะคะ ไหมดามมันจะละเอียดนะ ถ้าเราทำแบบนี้เราจะไม่ต้อง ไปร้อยเก็บหางไหมที่เหลือนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ อันนี้พอ เราถัก 90 โซ่อันนี้นะคะ ก่อนที่จะขึ้นหลักแรก ก่อนที่จะทำ X แรกเราก็ต้องขึ้นอีกโซ่หนึ่งนะคะ อันนี้เราขึ้นไว้แล้วนะคะ เท่ากับรวมทั้งหมด 91 โซ่นะคะ แล้วเราก็จะจิ้ม เข็มควักไปที่โซ่ที่2นะคะ แล้วก็พันควักกลับ เนี่ยค่ะ ควักกลับมาเห็นนะคะ ควักกลับมาแล้วก็ อันนี้ได้ 1x นะคะ แล้วก็ที่2เราก็ถักไปอย่างเงี้ยค่ะถัก X ไป จนหมดโซ่90โซ่นี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะถ้าเราพันไหมกลับมาเงี้ยแล้วเราก็ถัก หุ้มไหมดามตัวนี้ไปให้สุดไหมจะเรียบร้อยมากเลยค่ะไหมพรมจะเรียบร้อยมากมันจะไม่มีหาง เศษไหม หางไหมโผล่ออกมานะคะ นี่ค่ะ เราถักตัว X ไปให้หมดให้สุด90โซ่นะคะ ค่ะเราถัก X แถวที่1ไปแล้วนะคะ X แถวที่1ที่เราถักไป ที่ตรงปลายนี้ที่เราเก็บ ปลายไหมดามนะคะมันจะอยู่ในนี้เลยค่ะเราจะถักไว้ดูนะคะมันจะเรียบร้อยเห็นไหมคะ มันจะเรียบร้อยมันจะไม่มีไหมโผล่ออกมาเราก็ไม่ต้องไปตัดทิ้งแค่เราถักทับไปนะคะ เนี่ยค่ะพอเราถัก X มาในโซ่90โซ่ ครบแถวแล้วนะคะเราก็มาวกกลับ อันนี้เราก็มาเลี้ยวกลับปกตินะคะ ถัก X เหมือนเดิมเลี้ยวกลับปกติ นี่ค่ะเวลาเราเลี้ยวกลับเราก็คอยดูนะคะ คอยดูว่าข้างหลังเนี้ย มันจะมีไหมดำโผล่ออกมาไหมถ้ามันมีไหมดำโผล่เราก็คอยดึงค่ะ ดึงมันจะสนิทเห็นไหมคะจะสวย แต่เราก็ดึงแค่ธรรมดานะคะอย่าออกแรงดึงจนชิ้นงานเรางอนะคะ เพราะต่อไปมันจะงอขึ้นเรื่อยๆส่วนไหมเส้นนี้ก็เป็นไหมที่เราขึ้นต้นโซ่ครั้งแรกนะคะโซ่แรกมันจะมีหางไหมแล้วก็รวบเก็บไว้ในไหมดามเลยค่ะ รวบเก็บไว้เลย เนี่ยค่ะแล้วเราก็ถักวนกลับมาอีกชั้นหนึ่ง ในข้างหลังโซ่90โซ่ที่เราขึ้นทีแรกนะคะเนี่ย วนกลับมา อย่างนี้เลยนะคะ ถักแบบนี้มันจะเรียบร้อยค่ะไม่ต้องคอยไปตัดและชิ้นงานจะทนเพราะว่าไหมทั้งหมดปลายไหมทั้งหมดมันจะถูกหุ้มอยู่ในแกนพร้อมกับไหมดำที่เราหุ้มอยู่ในนี้นะคะ ถัก X เหมือนกันหมด แถวที่1เราจะถัก X หมดเลยนะคะถัก X บนไปหมดเลยแถวที่2เราค่อยมาถัก V เพิ่มตรงหัวมุมนะคะถัก V ตรงนี้ ดูตามผังลายที่เราแนบไปให้เลยนะคะเดี๋ยว ดูตามผังลายที่เราแนบไปให้มันก็จะเป็น เราจะถักวนไปอย่างเงี้ยค่ะ วนไปได้หลายชั้น ถ้าเราต้องการลาย ก็สลับสีเอานะคะ ใช้สีเนี้ยสลับเอาดึงขึ้นสลับ วิธีการสลับสีเราก็ ทำให้ดูแล้วในคลิป อื่นๆนะคะ มีการสลับสีไหม ที่เวลาเราจะเปลี่ยนสีเราจะทำยังไงเนี่ยเห็นไหมคะ พอวกกลับมามันก็จะเนียนอย่างนี้เห็นไหมคะ ข้างใน ข้างหน้าข้างหลัง ถ้าเราถักคอยระวังข้างหน้าข้างหลังชิ้นงานตัวนี้จะลายเดียวกันเลยค่ะ จะไม่มีอะไรโผล่ออกมาให้ลายมันดูไม่สวยงามนะคะ ข้างด้านในด้านนอกลายมันจะเป็นลายเดียวกัน นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถัก ครบ2แถวแล้วนะคะ ถัก วนกลับ เราจะ อย่างที่บอกค่ะ ก็คือเราจะถัก X วนกลับอย่างนี้นะคะ วนอย่างนี้เลยค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะถักวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ วนไปอย่างนี้ วนไปจนความกว้างของตูดก้นกระเป๋าเรา เท่าที่เราต้องการได้อะนะคะ แล้วเราก็จะมาขึ้นตัวกระเป๋าอีกที
ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลายที่เราขึ้นมาถักก้นมันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วต่อไปเราก็ขึ้นรูป ด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างก็ไม่ต้องเพิ่ม X ค่ะ ก็แค่ถัก X วนไปเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเป็นรูปกระเป๋าเองนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ